สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ล่าสุด เอ็ม จี ประเทศไทยได้เปิดเผยสเปคเบื้องต้นของรถยนต์ไฟฟ้า เอ็ม จี สี่ Electric เวอร์ชันไทย โดยระบุว่าเป็นรถรุ่นแรกที่พัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม Nebula Pure Electric Platform สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ และมีความยืดหยุ่นสูง ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้กับรถยนต์ได้หลากหลายเซกเมนต์ และชูจุดเด่นด้วยระบบขับเคลื่อนล้อหลัง ที่มีการกระจายน้ำหนักแบบสมมาตร ห้าสิบ ห้าสิบ พร้อมพื้นที่ภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางขึ้น ควบคู่ไปกับประสิทธิภาพของการปกป้องแบตเตอรี่ จากความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้งาน และสำหรับ เอ็ม จี สี่ Electric ที่จะวางจำหน่ายในประเทศไทยบ้านเรานั้น จะถูกติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมแบตเตอรี่ที่มีความจุ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาว โดยจัดเรียงเซลล์แบบแนวนอน ที่ใช้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ โดยสามารถขับขี่ได้เป็นระยะทางประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ในส่วนของแบตเตอรี่จะรองรับการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี Fast Charge ด้วยกำลังไฟสูงสุด แปดสิบแปด กิโลวัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลา สามสิบห้า นาที และการชาร์จแบบกระแสสลับ เอ ซี รองรับสูงสุด หกจุดหก กิโลวัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ แปด ชั่วโมง สามสิบ นาที และยังมีระบบ วี ทู แอล ที่สามารถใช้เป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้ รวมถึงยังมีโหมด Intelligent Smart Access ที่สามารถสตาร์ทรถได้อัตโนมัติ เพียงแค่เหยียบแป้นเบรกเท่านั้น นอกจากนี้ เอ็ม จี สี่ Electric ยังมีระบบชาร์จไฟกลับไปยังแบตเตอรี่ที่เรียกว่าระบบ Kinetic Energy Recovery System หรือ เค อี อาร์ เอส ที่สามารถปรับได้ สี่ ระดับ คือต่ำ กลาง สูง และแปรผันตามการขับขี่ และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง ห้า รูปแบบ ได้แก่ Eco Normal Sport Custom และ Snow ครับ ส่วนช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบอิสระ Five Link Suspension ที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือน และเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น และมีรัศมีวงเลี้ยวแคบ ห้าจุดสาม เมตร พร้อม overhang สั้นทั้งหน้าและหลัง ส่วนในด้านระบบความปลอดภัยได้ถูกติดตั้งระบบ Advanced Synchronized Protection System จำนวน ยี่สิบหก ระบบ ที่ครอบคลุมระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ เช่น ระบบช่วยเบรกขณะถอย ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับพฤติกรรมการขับขี่ เป็นต้น ขณะที่ระบบ iSmart จะเพิ่มเติมด้วยระบบตรวจเช็คอัจฉริยะ Smart Check สำหรับตรวจสอบสถานะของแบตเตอรี่และการชาร์จ และฟีเจอร์ Battery Doctor บนแอปพลิเคชัน เอ็ม จี Thailand เพื่อวิเคราะห์และแนะนำการใช้งาน พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการดูแลรักษาแบตเตอรี่ด้วยสำหรับ เอ็ม จี สี่ Electric ที่จะวางจำหน่ายในประเทศไทย จะมีให้เลือก สอง รุ่นย่อยเท่านั้น คือรุ่น D และรุ่น X และมีสีของตัวถังให้เลือกเพียง ห้า สีเท่านั้น ได้แก่สีฟ้า สีดำ สีแดง สีขาว และสีเทา ขณะที่ห้องโดยสารก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละรุ่น สำหรับรุ่น D จะตกแต่งด้วยสีดำ และในรุ่น X จะตกแต่งด้วยสีทูโทนเทาดำ ซึ่งล่าสุด เอ็ม จี ประเทศไทยได้เปิดรับจอง เอ็ม จี สี่ Electric ใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว โดยจองผ่านแอปพลิเคชันของ เอ็ม จี Thailand และเว็บไซต์ของ เอ็ม จี ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งจ่ายเพียง ห้าพัน บาท และรับฟรีอุปกรณ์เชื่อมต่อกระแสไฟ วี ทู แอล จำนวน หนึ่ง เครื่อง ขณะที่ราคาจำหน่ายจะถูกประกาศในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ในรอบสื่อมวลชน ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ซึ่งคาดว่าราคาจำหน่ายในรุ่น X ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดของ เอ็ม จี สี่ Electric อาจจะต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาท หลังหักส่วนลดสนับสนุนจากรัฐบาลแล้ว และจะเริ่มส่งมอบรถได้ในเดือนธันวาคมเป็นต้นไปครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ